สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับป้าและพี่เจนะคะ ในรายการ KU Go Green อีกครั้งยังอยู่ในเรื่องของไม้เศรษฐกิจพี่เจ วันนี้เราอยู่กันตรงไหนคะ
ครับเป็นแปลงยางนานะครับ
ค่ะ
ครับมีร่วม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้และบริษัทแคนโอเรียนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการวางผังแปลงนะฮะมีประมาณ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพัน ต้นนะครับที่นี่
หนึ่งพันต้นโอ้โหพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ปลูกได้ตั้งหนึ่งพันต้นเลยเหรอคะเนี่ย
ครับผม ในวิทยาเขตเราก็จะมีอยู่ประมาณสัก หกถึงเจ็ดพัน ต้นนะฮะ
โอ้โห
ก็ปลูกมาระยะเวลานานตั้งแต่ปีสามห้านะครับ
โอ
ที่ปลูกก็เยอะก็มาเป็นปีหกหนึ่งนะฮะ
้ ค่ะ อืม
ครับผม
ธรรมชาติของต้นยางนาเขาเป็นต้นไม้ลักษณะแบบไหนอะคะพี่เจ
ครับเป็นต้นไม้ป่าเชิงเศรษฐกิจนะฮะอันนี้เป็นไม้เศรษฐกิจด้วยนะฮะก็จะมีลักษณะลำต้นที่ตรงฮะปลาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ปลายยอดแหลมนะฮะก็มีความสูงถึงห้าสิบเมตรได้ครับผม
ค่ะ เออ
ก็ใช้เนื้อประโยชน์ได้หลายอย่างครับเช่นทำทำเรือนะครับ ทำคานทำอะไรได้ฮะแล้วก็ตัวตัวยางมันฮะเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงได้ครับผม
อืม อ๋อแล้ววิธีการดูแลอะคะยากไหมพี่เจ
ครับ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะฮะก็มีทนแล้งได้นะครับแล้วก็ทนน้ำท่วมในระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมช่วงนี้นะครับเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะ
อืม ค่ะ
มีมีมีประโยชน์นะครับเป็นไม้พระราชทานของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับผม
ค่ะ แล้วเวลาใช้เวลาปลูกอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้เวลานานไหมคะ
ครับ ก็ถ้าจะได้เนื้อไม้ฮะเนื้อไม้ก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับผมแต่แต่ก็แล้วแต่ก็มีหลายๆพันธุ์เช่นพันธุ์ไหหลำพันธุ์เวียดนามพันธุ์อะไรเงี้ยฮะแต่ของไทยแก่นจะสวยครับตัวแก่นก็จะอยู่ตรงตรงข้อข้อจะเป็นลายสวยมากนะเป็นเป็นพันธุ์ไม้ที่ราคาค่อนข้างจะสูงมากครับผม
โอ้ อ๋อ เหมาะกับคนที่มีที่ดินแต่ว่ารกร้างไม่รู้จะทำอะไร
ครับ ครับ
ในอีก plan อีกสิบยี่สิบปีข้างหน้ายังไม่รู้ทำอะไรก็คือปลูกต้นนี้ไว้ก่อนได้
ได้ครับแล้วก็ปลูกไม้ป่าอื่นแซมไม้โตเร็วได้ฮะในในสวนของเรานี้สองสามปีนี้จะมีเห็ดละโงกด้วยครับอยู่ในในนี้ครับเก็บไปทานได้นะครับผมครับ
ค่ะ อืม อืม อ๋ ก็คือปลูกเห็ดด้วยปลูกอันนี้ด้วยค่ะเห็ดละโงกนี่เป็นยังไงอะไม่รู้จักเลยพี่เจ
ครับผม เห็ดออกแดงๆส้มๆทางภาคอีสานจะจะนิยมทานนะครับ
ค่ะอ๋อโอเค
ว่าอร่อยดีครับผมครับ ครับผม
แล้วการขยายพันธุ์ของต้นยางนาค่ะพี่เจเราต้องขยายพันธุ์กับเขายังไงบ้างสมมติซื้อไปแล้วอย่างเงี้ยอยากขยายเอง
ครับ ครับ ครับก็โดยการเพาะเมล็ดนะฮะตัวตัวยางนาก็จะออกเมล็ดประจำทุกปีฮะมีมากบ้างน้อยบ้างฮะก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญคือเมล็ดพันธุ์เนี่ยต้องค่อนข้างจะต้องแก่จัดนะฮะครับจะมีช่วงที่เก็บได้คือช่วงมีนาเมษานะครับผม
อืม โอ
ก็ต้อง
้
เทคนิคพิเศษของยางนาคือต้องเพาะภายในเจ็ดวันฮะเปอร์เซ็นต์การงอกถึงจะสูง
เก็บมาแล้วแล้วก็เพาะภายในเจ็ดวันเลยโอ้
ครับ ครับ คล้ายๆชมพูพันทิพย์เจ็ดวันต้องเพาะเพาะครับเปอร์เซ็นต์งอกถึงจะสูงครับผม
โห ค่ะ อ๋อแต่ก็คือขยายพันธุ์ด้วยตนเองได้เลยไม่ต้องมีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
ครับ ก็ก็เพาะเลี้ยงได้ครับแต่ก็เม็ดดีกว่าเม็ดจะเยอะ
อ๋อ
ครับ
ถ้าเป็นอันนี้ก็คือเม็ดเยอะกว่านะคะ
ครับ
แล้วก็ขอคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะปลูกยางนาค่ะพี่เจต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็มีการปลดล็อกพืชห้าสิบแปดชนิดนะฮะโดยรัฐบาลก็สามารถประกันค้ำค้ำได้ฮะแล้วก็เราปลูกก็ปลูกเป็นการแซมหลายๆอย่างด้วยครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
อาจจะไม่ปลูกเป็นอย่างเดียวครับเพื่อที่จะให้มีรายได้ทุกวันนะครับผมแล้วก็แนะนำให้ปลูกเป็นป่ายั่งยืนนะฮะ
อืม อ
ครับให้ให้มีประโยชน์ต่อต่อลูกหลานของเราครับผม
ืม อืม จริงๆอย่างนี้ดูร่มรื่นมากเลี้ยงไก่ได้ไหมพี่
ครับ
ก็คือตัวนี้กั้นคอกไก่ไปเลยไก่อยู่ร่มๆเลย
ได้ได้ครับ ได้ครับเลี้ยงเลี้ยงไก่ได้ครับ
เออ เออระหว่างแต่ไก่ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรต้นไม้เออดีเหมือนกันนะคะก็คือปลูกผักปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงไก่ไปด้วย
ครับ ครับ
มูลอึไก่ก็คือเป็นปุ๋ยไปด้วยในตัวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไก่
ครับครับครับ
happy ไปได้นะคะโอเคดีเลยอืม
ครับ ให้ ครับในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็นพื้นที่แปลงที่เกี่ยวกับ เค ยู เค ยู Eco Clean Campus นะฮะเป็นโครงการลดละ
ค่ะอืม
ก๊าซเรือนกระจกนะฮะของอบกฮะ
อ๋อ
ครับผมก็
ค่ะ
ทำให้มีการ ชดเชยคาร์บอนเครดิตนะฮะในการที่เราจะใช้พลังงานต่างๆในโลกของเราครับผม
อืม ค่ะอืมนี่ไงเหมือนชื่อรายการเรา KU Go Green
ครับ
เราไม่พามาดูอะไรเขียวๆต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจมากที่ให้ความรู้กับเราสำหรับพืชเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
ตอนหน้าเราจะไปดูอะไรนะคะ ต้องรอติดตามกันว่าจะเป็นพืชแบบอื่นๆหรือเปล่าหรือเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจนะคะ ลาไปก่อนนะคะกับรายการ KU Go Green สวัสดีค่ะ